สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้อยู่ในช่วงครูตุลสอนศิลป์นะครับ วันนี้ครูตุลจะพามาทำวงจรของสีกัน แต่ก่อนที่จะทำวงจรของสีนั้น เรามาดูก่อนว่าอุปกรณ์ในการทำวงจรสีมีอะไรบ้าง พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับผม อุปกรณ์ในการทำวงจรสีมีดังต่อไปนี้ กระดาษ100 ปอนด์ขนาด A4 1 แผ่น ดินสอ ยางลบ เหรียญ5 บาทจำนวน1เหรียญ ไม้บรรทัด สี ในที่นี้ครูตุลจะใช้สีไม้นะครับ เด็กๆอาจจะใช้สีเทียน สีชอล์ก หรือสีน้ำก็ได้ สุดท้ายกระดาษทิชชู่นะครับ เอาไว้เช็ดสีเมื่อเวลาเราผสมสีเสร็จ จะได้สีไม่เพี้ยนครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เด็กๆนะครับ นับไปเลย 10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ขีดเส้นตรงแนวนอน ให้เด็กๆนะครับ หาจุดกึ่งกลางก็คือ 5 เซนติเมตร แล้วจุดไว้1จุดนะครับ จากนั้นให้เด็กๆนำขึ้นไปอีก 10 เซนติเมตรนะครับ แล้วลากเป็นเส้นตรงแนวตั้งขึ้นไป หลังจากนั้นให้เด็กๆนับลงมาอีก 3 เซนติเมตรนะครับ แล้วจุดไว้เพื่อเราจะทำสามเหลี่ยมแนวกลับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ขีดเส้นตรงแนวเฉียงนะครับ เพื่อจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยม ขีดด้านใดก่อนก็ได้ ตามแล้วแต่สะดวกของเด็กๆเลยครับ หลังจากเราขีดครบแล้วเราจะได้รูปสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ ที่ตรงเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เด็กๆนับไปอีก10 เซนติเมตรนะครับ บริเวณนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราลากมาเป็นเส้นตรงแนวนอนนะครับ เราจะได้นะครับ สามเหลี่ยมอีก1อันนะครับ เมื่อเด็กๆนะครับ ขีดได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เด็กๆนะครับ นับนะครับ ตรงยอดนะครับ 3 เซนติเมตร แล้วขีดเส้นตรงลงมาข้างล่างอีก 3 เซนติเมตรนะครับ ด้านล่างของเรานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ขีดเส้นตรงแนวเฉียงลงมาจนสุดเลยนะครับ จะขีดฝั่งใดก่อนก็ได้นะครับ เราจะได้รูปสามเหลี่ยมนะครับ กลับหัวอีกหนึ่งรูป แล้วออกมาจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ใช้ยางลบนะครับ ลบเส้นตรงที่อยู่ตรงกลางออกนะครับ ย้ำนะครับ เส้นตรงที่อยู่บริเวณตรงกลางเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะรูปดาวแบบนี้นะครับ ใช้ไม้ขนไก่นะครับ ปัดเศษนะครับ ที่เราลบออกให้สะอาดนะครับ จากนั้นนำเหรียญ5ที่เราเตรียมมานะครับ วาดไปข้างบนจุดยอดเลย นะครับเราจะวาดทั้ง3จุดเลยนะครับ เฉพาะ3จุดก่อนนะ แบบนี้เด็กๆก็จะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ไม้ขนไก่ปัดเศษให้สะอาด เราจะเริ่มใช้สีขั้นที่1นั่นก็คือแม่สีอาจจะใช้สีใดก่อนก็ได้นะครับ ทั้งนี้คุณครูจะใช้สีแดงระบายลงไปในวงกลมก่อน นะครับ จากนั้นใช้สีเหลืองนะครับระบายลงไปในช่องวงกลม ให้เต็มช่องเลยนะครับ จากนั้นใช้สีน้ำเงินนะครับระบายลงไปในช่องอีกเช่นกันครับ เราก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนวาดวงกลมนะครับบริเวณสามเหลี่ยมที่กลับหัวอีกจำนวน3จุดนะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับสีที่เราจะผสมกันก็คือสีแดงและสีเหลืองให้เด็กๆนำสีแดงลงระบายลงไปในช่องนะครับแบบเบาๆนะครับอย่าลงหนักนะลูกนะ หลังจากนั้นใช้สีเหลืองระบายทับลงไปเลย แล้วจะเกิดสีขั้นที่2นั่นก็คือสีส้มนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับเด็กๆนะลูกนะ ใช้สีน้ำเงินนะครับเราจะผสมสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับระบายสีน้ำเงินลงในช่องเบาๆนะครับอย่าลงน้ำหนักเยอะนะลูกนะ ลงไปเบาๆนะครับจนเต็มช่องเลย หลังจากนั้นเราใช้สีเหลืองนะครับใช้กระดาษทิชชู่เช็ดให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ระบายสีทับลงไปในสีน้ำเงินนะครับเราจะได้สีขั้นที่2สีที่2นั้นก็คือ สีเขียวนะครับ คุณครูจะใช้สีน้ำเงินระบายทับลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ ระบายจนกว่าจะ พอใจเลยนะครับอย่าให้ออกจากวงกลมนะ เมื่อเด็กๆระบายเสร็จแล้วนะครับเด็กๆจะได้สีเขียวนะครับคือสีขั้นที่2ระหว่างสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ ต่อไปเราจะผสมสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ เราจะใช้สีน้ำเงินนะครับ ระบายลงไปก่อนแบบเบาๆนะครับ จนเต็มช่องเลยจากนั้นใช้สีแดงระบายทับลงไปนะครับ แล้วเราก็จะได้สีขั้นที่2สีที่3มันก็คือสีม่วงนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับให้เด็กๆนะครับใช้เหรียญนะครับ วาดลงไปอีกจำนวนนะครับ6จุดนะครับ ตามนี้เลยนะครับจนครบ6ช่องนะครับ ต่อไปเราจะมาทำสีขั้นที่3ระหว่างสีแดงกับสีส้มนะครับนำสีแดงระบายลงไปก่อนเบาๆนะครับจากนั้นใช้สีส้มนะลูกนะ สีส้มที่เป็นสีจริงๆนะครับระบายลงไปเลย เราจะได้สีขั้นที่3นั่นก็คือสีแดงส้มนะครับแล้วก็เช็ดสีให้สะอาดนะครับเราจะผสมสีส้มกับสีเหลือง เด็กๆระบายสีส้มลงไปอ่อนๆเบาๆนะครับ แล้วใช้สีเหลืองนะครับระบายลงไปทับตามเลยครับ เราจะได้สีขั้นที่3นั่นก็คือสี ส้มเหลืองนะครับ จากนั้นเราจะผสมสีเขียวกับสีเหลืองให้เด็กๆระบายสีเขียวลงไปก่อนนะครับ จากนั้นใช้สีเหลืองระบายลงไปทับสีเขียวเลย เราจะได้สีขั้นที่3ก็คือสีเขียวเหลืองหรือสีเขียวอ่อนนั่นเองครับ จากนั้นเราจะผสมสีน้ำเงินกับสีเขียวให้ใช้สีน้ำเงินระบายลงไปก่อนเบาๆนะครับแล้วตามด้วยสีเขียวจริงๆนะครับที่มีอยู่ในกล่องระบายทับสีน้ำเงินลงไปเลย เราจะได้สีขั้นที่3คือ สีเขียวน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นเราจะผสมสีน้ำเงินกับสีม่วงให้เด็กๆนำสีน้ำเงินนะครับระบายลงไปแบบอ่อนๆก่อนนะครับ แล้วตามด้วยสีม่วงจริงๆนะครับที่มีในกล่องระบายทับลงสีน้ำเงิน เราจะได้สีขั้นที่3นั่นคือสีม่วงน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วเราจะผสมสีสุดท้ายคือสีแดงกับสีม่วงเราใช้สีม่วงจริงๆนะครับระบายลงไปแบบอ่อนๆก่อนนะครับเบาๆนะครับเด็กๆจากนั้นใช้สีแดงระบายทับตามเลย เราจะได้สีขั้นที่3ของสีสุดท้ายคือสีแดงม่วงนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เด็กๆเขียนไว้ตรงกลางว่าวงจรสีนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับวงจรของสีนะครับทั้งหมด12สีเกิดจากการที่เราผสมกันจริงๆนะครับ แล้วเราจะใช้สีดำนะครับตัดเส้นขอบดาวตรงกลางให้เพื่อความสวยงาม ทั้งนี้เด็กๆอาจจะใช้สีดำนะครับตัดขอบวงกลมของเหรียญก็ได้นะครับและตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลย เป็นไงครับเด็กๆเด็กๆก็ได้รู้นะครับขั้นตอนในการทำวงจรสีแล้วเนาะนะครับครั้งหน้านะครับเก็บใบงานชิ้นนี้เอาไว้นะครับเด็กๆเพราะว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องวรรณะของสีและสีคู่ตรงข้ามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูตุลก็ลาไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ